คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบใบขับขี่ในประเทศสวีเดนค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าประเทศสวีเดนนั้นเวลาขับรถพวงมาลัยของรถจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ และเราจะขับชิดเลนขวา เราจะขับชิดเลนขวา ดังนั้นเมื่อคุณขับช้าคุณก็จะขับชิดเลนขวา แต่เมื่อคุณต้องการจะแซงคนอื่น คุณก็จะต้องออกไปทางซ้าย แล้วก็ค่อยเข้า การเข้านั้นคุณจะเข้าโดยที่คุณจะเข้ากระชั้นชิดเหมือนที่คุณเคยเข้าแบบในประเทศไทยไม่ได้ คุณจะต้องขับไปสักระยะหนึ่ง เปิดไฟเลี้ยวเข้า แล้วคุณค่อยเข้าเมื่อเห็นว่าปลอดภัย และอีกสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการแซงนะคะ ให้ดูดีๆว่าละแวกที่คุณจะแซงนั้นมันโดนห้ามแซงหรือเปล่า หรือมันโดนติดป้ายห้ามแซงหรือเปล่า มันจะมีป้ายจราจรอีกหนึ่งป้ายนะคะ ที่บอกว่าห้ามแซง นี่คือป้ายนี้ค่ะ เจอป้ายนี้ปุ๊บอย่าแซงนะคะ นั่นก็คือคุณต้องขับตามคันหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณไปเจอ ป้ายนี้แปลว่า สิ้นสุดการห้ามแซง นั่นแปลว่าเมื่อคุณเจอป้ายนี้คุณเริ่มแซงได้แล้ว คุณดูแล้วว่าปลอดภัย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะสอบใบขับขี่ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ ครูวิสอนภาษาสวีเดน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมและสังคมในประเทศสวีเดน มาแบ่งปันผสมกันไปนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ